ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2569 นี้ แอดมินมีของดีมาแนะนำค่ะ เป็นพระพิฆเนศปางปารวตี หรือว่าปางประทานพรค่ะ ที่แกะด้วยแก้วน้ำหายหรือว่าแก้วน้ำใสจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ เป็นของดีที่ควรอัญเชิญบูชาเข้าบ้านเลยนะคะ องค์พระพิฆเนศปางประทานพรองค์นี้นะคะ วัดรวมฐานแล้วได้อยู่ที่ความกว้าง 4 เซนค่ะ สูง 7 เซนติเมตรค่ะ พุทธคุณของพระพิฆเนศปางประทานพรนะคะ ช่วยประทานความสำเร็จ ช่วยให้สิ่งที่ตั้งใจไว้สำเร็จลงได้อย่างราบรื่นค่ะ เหมาะสำหรับคนที่เริ่มทำสิ่งใหม่ๆ หรือว่ากำลังผลักดันโครงการสำคัญสำคัญค่ะ และยังเชื่ออีกว่าช่วยเปิดทางขจัดอุปสรรค เป็นที่รู้กันนะคะว่า พระพิฆเนศคือเทพผู้ขจัดอุปสรรค ปางประทานพรยิ่งเน้นด้านการเปิดเส้นทางให้ชีวิตเดินหน้าได้อย่างคล่องตัวเลยค่ะ ช่วยเสริมสติปัญญาและไหวพริบ พระพิฆเนศเป็นเทพแห่งปัญญา ช่วยให้คิดแก้ไขปัญหาได้ดี เรียนรู้ไวตัดสินใจได้ถูกต้องค่ะ อีกทั้งยังช่วยในเรื่องของความเจริญในหน้าที่การงาน เหมาะสำหรับคนที่ทำงานราชการ เอกชน ธุรกิจ ค้าขาย หรือว่าศิลปินนะคะ ช่วยให้มีผู้สนับสนุน มีผู้ยอมรับและงานราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ในด้านเมตตามหานิยม ช่วยให้คนรัก คนเมตตาเจรจางานได้ง่ายขึ้น เหมาะสำหรับงานพบลูกค้าขายของการเจรจาต่อรองค่ะ มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ แม้ปางประทานพรไม่ได้เน้นด้านโชคลาภเท่าปางทรงเครื่องทรงมหาเศรษฐีนะคะ แต่ก็ให้ผลทางด้านเสริมโภคทรัพย์และความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตค่ะ และยังช่วยคุ้มครองปัดเป่าเคราะห์ภัยและทำให้ชีวิตสงบร่มเย็นค่ะ ด้วยว่าพระพิฆเนศองค์นี้นะคะ เขาแกะจากแก้วน้ำหายหรือว่าแก้วน้ำใส เป็นสายเครื่องรางไทยล้านนาหมายถึงแก้ว หรือว่าผลึกที่เชื่อว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ แก้วธรรมชาติที่มีอิทธิคุณด้านคุ้มครองสูงมากๆเลยนะคะ มักจะเป็นผลึกใสหรือว่าผลึกที่มีหมอกนิดๆคล้ายคริสตัลธรรมชาติค่ะ และแก้วน้ำหายเขาก็ยังมีอิทธิคุณที่โดดเด่นนะคะ ตามความเชื่อโบราณช่วยป้องกันภัยอันตรายคุ้มครองตัว เชื่อว่าช่วยป้องกันคุณไสยสิ่งไม่ดีภยันอันตราย และทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะทำให้ศัตรูมองไม่เห็นช่วยปิดบังตัวตนค่ะ จุดเด่นที่สำคัญก็คือความเชื่อว่าทำให้คนร้ายผู้ประสงค์ร้ายไม่เห็นตัวเราเหมือนแก้วที่หายไปค่ะ จึงเรียกว่าแก้วน้ำหายค่ะ ช่วยป้องกันภูตผีคุณผีคุณคนค่ะ เชื่อว่าวิญญาณหรือว่าสิ่งไม่ดีไม่กล้าเข้าใกล้ผู้ครอบครองนะคะ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มเสน่ห์เมตตามหานิยม ผู้คนที่พบเจอจะรู้สึกดีไม่คิดร้ายช่วยลดความขัดแย้งค่ะ และยังช่วยส่งเสริมทางด้านโชคลาภเรียกทรัพย์กักทรัพย์ ช่วยให้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาอีกด้วยค่ะ เมื่อนำแก้วน้ำหายมาแกะเป็นองค์พระพิฆเนศนะคะ ก็จะได้อิทธิคุณ พุทธคุณของพระพิฆเนศรวมกันด้วยเลยค่ะ เป็นมงคลมากเลยนะคะ ท่านสามารถที่จะบูชาไว้บนหิ้งพระในห้องนอน หรือว่าจะเอาไว้ในรถยนต์ก็คุ้มครองป้องกันภัยได้ดีเลยค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบองค์พระพิฆเนศที่แกะจากแก้วน้ำหายนะคะ ท่านสามารถที่จะสแกน QR Code บนหน้าคลิป ติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินเลยค่ะ ปีใหม่นี้นะคะ อย่าลืมจัดของดีเข้าบ้านค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้าน เจ้าของผู้ครอบครองและครอบครัวนะคะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็น ดังได้รับพรประทานจากองค์พระพิฆเนศปางประทานพร และแก้วน้ำหายจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ บทสวดบูชาพระพิฆเนศโอมศรีคเนสายะนมหา ว่าช้าๆ3จบ9จบ หรือว่า108จบค่ะคาถาบูชาแก้วน้ำหาย ตั้งนะโม3จบแล้วกล่าวว่านะมะพัทะนิมิพิธินุมุพุทุกล่าวช้าๆ3จบ7จบ9จบ แล้วกล่าวอธิษฐานขอพร ให้พลังแห่งแก้วคุ้มครองป้องกันภัย ปัดเป่าสิ่งไม่ดีและให้ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัย